ในเรื่องของภาพรวมที่เราเรียกว่า Strategic Planning Model ก็คือในการ คิดเชิงกลยุทธ์เนี่ยเราต้องคิดอย่าง เป็นองค์รวมนะครับ องค์รวมในที่นี้ก็คือว่าเราจะต้องเห็นว่าเราจะต้องมีการกำหนดวิสัยทัศน์นะครับ มีการกำหนดพันธกิจและก็เป้าประสงค์ นะครับ แต่การที่จะกำหนดวิสัยทัศน์พันธกิจและเป้าประสงค์ที่ดี อาจจะต้องมีการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมที่เรียกว่า SWOT นะครับ ซึ่งมีทั้ง สถานการณ์สภาพแวดล้อมภายใน ที่เรียกว่า strength หรือจุดแข็ง W หรือว่าจุดอ่อนนะครับ แล้วก็ปัจจัยภายนอกก็คือโอกาสและอุปสรรคนะครับ opportunity and threat นะครับ OT นั่นเองนะครับ สถานการณ์ภายในนะครับก็คือสิ่งที่เรา ควบคุมได้บริหารได้จัดการเองได้ แต่ ภายนอกนั้นก็คือเราอาจจะจัดการเองไม่ได้บริหารเองไม่ได้ หรือควบคุมไม่ได้ แต่เราอาจจะต้องรู้เพื่อที่จะต้องนำมาสู่เรื่องของการป้องกันหรือเรื่องของการบริหารปรับปรุงตัวของเราเองนะครับ เรื่องของ SWOT เป็นเรื่องสำคัญที่เราจะต้องมีเทคนิคมีแนวทางมีกระบวนการในการวิเคราะห์ในการเก็บรวบรวมข้อมูลอย่างมี ความเป็นเหตุเป็นผลมีหลักฐานมี ความชัดเจนและความเป็นจริงนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งขวามือก็คือต้องมีการวิเคราะห์ความต้องการของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย หรือเรียกว่า stakeholder needs นะครับ ก็คือ ผู้ส่วนได้ส่วนเสียก็จะมี2ส่วนก็คือในองค์กรนะครับและนอกองค์กร ในองค์กรคือใครก็คือพนักงานของเราไม่ว่าเป็นผู้บริหารหรือเป็น บุคลากรของเราที่อยู่ในองค์กรมีความต้องการอยากเห็นองค์กรเป็นอย่างไรในอนาคตต้องการเห็นกลยุทธ์หรือเห็นแนวทางอย่างไร หรือปัจจุบันยังมีปัญหาอะไรที่เราจะต้องปรับปรุงแก้ไข ต้องมีการวิเคราะห์ต้องมีการสำรวจต้องมีการสอบถามความคิดเห็นของผู้บริหารและบุคลากรภายในองค์กร แล้วก็มาวิเคราะห์สังเคราะห์ร่วมกันให้เป็นประเด็นที่ชัดเจนว่ามี need หรือมีความต้องการอะไรบ้าง ส่วนนอกองค์กรก็คืออาจจะเป็นเรื่องของ พี่น้องประชาชนหรือผู้รับบริการนะครับ หรือถ้าบริษัทก็จะเป็นลูกค้าซึ่งจะต้องมาดูแลนะครับ เราต้องดูแลเขาต้องอำนวยความสะดวกเขานะครับ หรืออาจจะเป็นหน่วยงานอื่นๆที่เป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องใน การบริหารงานขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่นของเรา หรืออาจจะเป็นหน่วยงานที่ ต้องมีการกำกับดูแล แล้วก็ ควบคุม การปกครองของท้องถิ่นของเราให้มีประสิทธิภาพ นั่นก็คือองค์กรภายนอกหรือสิ่งที่เราจะต้องไปวิเคราะห์ไปสอบถามความต้องการสอบถามความคิดเห็นของเขาอยากให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของเราเป็นอย่างไรในอนาคต อันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่ต้องไปรวบรวมข้อมูลอย่างเป็นระบบแล้วก็เก็บออกมา เพื่อที่จะมาดูว่าจริงๆแล้วเขาต้องการอะไร ไม่ว่าจะเป็นซ้ายมือเรื่องของ SWOT นะครับหรือการวิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อนโอกาสอุปสรรค หรือการวิเคราะห์ความต้องการของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย จะต้องเอามาประมวลกันนะครับ เพื่อที่จะ นำมากำหนดวิสัยทัศน์พันธกิจและเป้าประสงค์ขององค์กรของเรานะครับ หลังจากนั้นเราก็จะนำมาใช้ในการกำหนดกลยุทธ์หรือ strategy หรือเรียกว่ายุทธศาสตร์ หรือประเด็นยุทธศาสตร์ก็แล้วแต่ที่เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมขององค์กรข้อเท็จจริงขององค์กรและความต้องการขององค์กร ซึ่งกลยุทธ์เหล่านั้นเนี่ยก็ต้องถูกถ่ายทอดมาสู่ด้านล่าง เรียกว่าอาจจะใช้การถ่ายทอดด้วย Balance Scorecard หรือ BSC นะครับที่นิยมกันในปัจจุบันหรือในอดีตที่ผ่านมา ในปัจจุบันหรืออนาคตก็อาจจะต้องเป็น Objective and Key Result หรือ OKR ซึ่งจะเป็นวิธีการที่นำมาใช้ ใหม่ แล้วก็อาจจะเป็นวิธีการที่จะช่วยให้มีการถ่ายทอดกลยุทธ์สู่การปฏิบัติ ลงมาที่หน่วยงาน ถ่ายทอดลงมาที่ผู้ปฏิบัติรายบุคคลได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นทำให้การขับเคลื่อนกลยุทธ์ขององค์กรนั้น มีความสำเร็จหรือว่ามีการขับเคลื่อนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นกว่าเดิม สุดท้ายต้องลงไปที่ action plan หรือแผนปฏิบัติการ ก็คือแผนที่จะต้องขับเคลื่อนที่จะทำให้มีการจัดตั้งเรื่องของหน่วยงานที่รับผิดชอบ มีการกำหนดเรื่องของงบประมาณ แล้วก็มีเรื่องของการดำเนินการที่จะต้องเป็นโครงการกิจกรรมต่างๆ ที่เราจะใช้ในการขับเคลื่อน นี่คือภาพรวมครับของการคิดเชิงกลยุทธ์ที่ผู้บริหารจำเป็นจะต้องรู้จำเป็นจะต้องทราบ และจำเป็นจะต้องสามารถที่จะ นำเอาไปใช้ในการกำหนด strategic หรือแผนของหน่วยงานหรือขององค์กร ได้อย่างมีประสิทธิภาพ